ประธานในพิธี การฝึกอบรม เจ้าหน้าที่และผู้บังคับบัญชายุวกาชาดและดำเนินการระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมยุวกาชาดการฝึกอบรม มีเจตคติที่ดีต่อกิจกรรมยุวทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบ บุคลากรทางการศึกษาจากหน่วยงาน
ฝึกอบรมทุกท่านนะครับ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ที่ได้มาร่วม ในพิธีเปิดในกิจกรรม เรื่องหลักสูตรครูผู้สอนกิจกรรมยุวกาชาดที่ครูและก็บุคลากรทางการศึกษาของหน่วยงานในสังกัด ในเรื่องของยุวกาชาดเรื่องของการช่วยเหลือสังคม ตั้งแต่ผมเป็นตัวเล็กๆตัวกระเปี๊ยกนะจนกระทั่งบัดนี้เนี่ยผมก็เห็นแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นแบบอย่างที่บุคคลที่สำคัญที่จะมาช่วยสังคมนะครับและอย่างที่บอกนอกจากคำที่ อมตะแล้วก็เป็นคำที่กินใจมากผมที่สำคัญเนี่ย ไม่มีอะไรที่เราขาดทุนเลยมีเราก็เรียกอาจารย์แล้วอาจารย์ก็น่าจะเป็นเรื่องของการสอนวิชาการ แต่จริงๆแล้วคนที่จะเป็นคุณครูเนี่ยเป็นได้ทุกคน เป็นได้ทุกอาชีพนะครับ